ทะเบียนราษฎร์เนี่ยบัตรแม่หมดปีหน้าบัตรประชาชนหมดปีหน้าคาดว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไร้ความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์ไปเลยไปโดยปริยายเพราะเขาเพิ่งทำบัตรเมื่อประมาณ 9-10 ปีที่แล้ว ก็คือนั่นแหละเป็นครั้งสุดท้ายที่มีการไปทำบัตรแล้วก็ยาวอายุบัตรมันยาวมาจนถึงปีหน้า ถ้าปีหน้าจบก็คือจบเพราะว่าเขาไม่มีความเคลื่อนไหวกับญาติฝั่งไหนเลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขายังอยู่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเล่ร่อนอยู่ที่ไหนอันนี้พูดตามตรงนะ
อะฮะ
หรือถ้าเขาไม่อยู่แล้วเขาอาจจะกลายเป็นศพ ไร้ญาติ
โอ้แรงอยู่นะ
คำตอบที่ไม่เคยคาดคิดทำแววตาแห่งความหวังของลัคกี้เปลี่ยนไปไม่น้อย แม้จะเคยทำใจกับการไม่ถูกยอมรับมาบ้าง แต่คำตอบของวันนี้คงเกินความคาดหมายของเธอไปมากๆ กับการเดินทางไกลมาจนถึงจุดนี้ แต่กลับได้มาฟังคำตอบแบบนี้นะครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แรงอยู่เพราะเราก็ไม่ เราสิ่งที่เราคิดมามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดไว้อะเนาะมันก็ ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ก็ เป็นห่วงอะ ใช่เราเป็นห่วงแล้วก็ อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างถ้าแบบเป็นอย่างอื่นอะไม่ได้ว่าเลยแต่คืออันนี้เนาะ เหมือนกับเรื่องพวก สารเสพติดพวกอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นกันอยู่ว่าจุดจบ มันเป็นยังไง ใช่ เราก็เลยแบบเป็นห่วงแล้วก็ ถ้าเราจะทำยังไงให้ได้เจอบ้างคะ
ในระบบมีเบอร์โทรแม่ไว้อยู่ แต่พี่ได้ลองติดต่อไปแล้ว แล้วก็ ติดแต่ไม่มีคนรับสาย
อืม
แล้วก็ดูมาว่าข้อมูลเบอร์โทรเนี้ยเป็นบุคคลอื่นที่ลงทะเบียนใช้เหมือนแม่อาจจะเคยใช้แล้วก็เบอร์เนี้ย มัน
เหมือนกับให้คนอื่นซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ขายต่อไปแล้วหรือคืนสู่ระบบไปแล้วเพราะแม่ไม่เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยทางเดียวณตอนนี้ก็คือสิ่งที่พี่เต้ยคิดว่าพอจะช่วยเหลือได้ก็คือออกสื่อ และเป่าประกาศไปว่าตอนนี้ลัคกี้กำลังตามหาแม่อยู่ต้องอาศัยเบาะแสจากลูกเพจ
ค่ะ
ใครพบเห็นผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเราเดินหน้าต่อ
ได้ค่ะ
ตามหากันต่อ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า